You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ครับก็เดี๋ยวมาต่อนะครับในส่วนของนักวิเคราะห์ท่านถัดไปนะครับก็คือพี่พิสุทธิ์นะครับสวัสดีครับพี่พิสุทธิ์
ครับ สวัสดีครับนิกครับ ได้ครับ วันนี้เรามี paper กลุ่มสื่อสารนะครับ ก็เป็นเอารวมๆเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เข้ามาช่วงนี้เหตุการณ์เยอะนะครับ ทั้งเรื่องของที่เราพาผู้บริหาร DTAC ไปโรดโชว์กับ ผู้จัดการกองทุนในประเทศ นะครับ แล้วเมื่อวานมี Analyst Meeting ของ Advance แล้วก็ไทยคม นะครับ รวมถึงมันมีข่าวแจ้งตลาดจากทางฝั่ง DTAC กับ True เรื่องการปรับโครงสร้างผู้ถือหุ้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเรามองเป็นบวก นะครับสำหรับกลุ่มสื่อสารนะครับยังให้แนะนำซื้ออยู่นะทั้งกลุ่มนะครับ โดยหุ้นเด่นยังเป็น DTAC นะครับ ไล่ไปทีละเรื่องเร็วๆ ผมเข้าใจเวลาผมมีน้อยนะครับ
อืม
ก็เรื่องของ NDR ของ DTAC เนี่ย หลักๆเลยก็คือ 1 เราเชื่อว่าผลดีของการควบรวมเนี่ย จะเยอะ มากกว่า
อืม
มาตรการเยียวยาของกสทช.นะครับ เราเชื่อว่าจะเกิดการมี รายได้รายการทางบัญชีที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ สำหรับบริษัทใหม่ ซึ่งจะมากกว่า ต้นทุนจากที่เกิดขึ้นในช่วงสั้นจากการควบรวมนะครับ แล้วเรามองต่อไปอีกว่าหลังจากที่ควบรวมเสร็จแล้วเนี่ยจะเกิดการทำ asset monetization หรือเอาทรัพย์ขายเข้ากอง นะครับ แล้วเราแนะนำซื้อหุ้น DTAC นะครับที่ราคาเป้าหมาย 58.43 นะครับ Advance นะครับ Analyst Meeting เมื่อวานโทนออกมาเป็นบวกนะครับ เรื่องอย่างหลักเลยก็คือการแข่งขันดีขึ้น นะครับ แล้วก็ในแง่ของทั้งมือถือแล้วก็เน็ตบ้าน นะครับ การควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินสดเนี่ยทำได้ดีมาก ปีนี้จะทำต่อนะครับดังนั้นเนี่ยเราน่าจะเห็นตัวการเติบโตของกำไรเนี่ยกลับมานะครับ ส่วนเรื่องที่ เป็นรายการพิเศษไม่ว่าจะเป็น Data Center Virtual Bank Tower การขายเสาเนี่ยผมว่าต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับยังไม่ใช่ประเด็นเร่งด่วนในตอนนี้นะครับเราแนะนำซื้อเหมือนกันนะครับราคาเป้าหมาย 233.85 บาท นะครับ ไทยคมนะครับก็เขาพยายามอธิบายว่าดาวเทียมใหม่ที่จะยิง3ดวงเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงผลตอบแทนเป็นยังไงซึ่งดี นะครับเราก็เข้าใจมากขึ้นนะครับแต่กว่าจะมาเนี่ยปี
อืม
2025 นะครับแล้วมาแบบไม่เยอะนะปี 2025 มาเยอะๆจริงๆอ่ะปี 2027 นะครับดังนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่า23
อืม ครับ อืม
24เนี่ยเรากำลังเล่นหุ้นอยู่บนฐานกำไรประมาณสัก500บาท500ล้านบาทบวกลบ ซึ่งแปลงไปเป็น PE ที่ประมาณ30 เท่า
ครับ อืม
นะครับฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้หุ้นวิ่งแซงปัจจัยพื้นฐานไปพอสมควร นะครับสุดท้ายหุ้นอาจจะขึ้นไปตรงนั้นจริงๆนะเพราะปี 25 26 27 เนี่ย PE อาจจะลงมาเหลือ 20 เท่าก็ได้ แต่ ผมไม่คิดว่าตลาดจะอดทนได้ 2 ปีนะครับดังนั้นเราแนะนำขายนะครับสำหรับไทยคมราคาเป้าหมาย 9.92 บาทนะครับ สุดท้ายเรื่องของ
อืม
Merge Co นะครับเมื่อวานก็มี Big Lot คนก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือเป็นการปรับโครงสร้างภายในกลุ่มไม่มีอะไรสุดท้ายจากการคำนวณของเราถ้าไม่ผิดนะตอนนี้ CP กับ Telenor เนี่ยถือหุ้นใหม่ถือหุ้นบริษัทใหม่เนี่ยที่คนละ
อืม
33.7% เรียบร้อยแล้ว นะครับอันที่1อันที่2เนี่ยมีการเปลี่ยนชื่อบริษัทเดิมก็คือ True เนี่ยเป็น 2E นะครับซึ่ง ticker เนี่ยจะเปลี่ยนน่าจะวันจันทร์หน้านะครับเพื่อเปิดทางให้บริษัทใหม่ที่จะจัดตั้งขึ้นเนี่ยใช้ ticker True ได้ นะครับอันนี้อย่าเข้าใจผิดนะครับบริษัทใหม่จะเข้ามาจดเนี่ยน่าจะอยู่วันที่3มีนานะครับ เรื่องของฐานทุนนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เขาจะบันทึกส่วนของทุนเนี่ยผ่านการทำผ่านมูลค่ายุติธรรม ซึ่งเราเชื่อว่าจะใช้ราคาปิดวันที่17เนี่ยแล้วแปลงมาเป็น Market Cap แล้วเอามารวมกันเป็นฐานทุนซึ่งจะทำให้ฐานทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นจากรายการทางจากฐานทุนทางบัญชีที่ 94,000 ล้านเป็น 290,000 ล้าน นะครับซึ่งจะพอให้เขาทำ asset impairment แล้วก็พอที่จะไม่ breach covenant นะครับนั้นโดยภาพรวมเนี่ยเรายังมองบวกสำหรับกลุ่มนี้นะครับเรื่องของการแข่งขันที่ดีขึ้นเรื่องของมูลค่าเพิ่มจากการควบรวมเรื่องของการเอาทรัพย์เข้าไปขายเข้า
อืม อืม
กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานนะครับระยะสั้นเนี่ยเราชอบ DTAC นะครับแล้วก็ True มากกว่าคู่ Advance แล้วก็ Jasmine ครับผมประมาณนี้ครับ
พี่วิสุทธ์ครับ ผมคิดว่า investor เนี่ยนะครับบางส่วนอาจจะสนใจในส่วนของผลประกอบการนะครับถ้าเกิดมอง outlook ปีเนี้ยปี23เนี่ยนะครับมัน ทั้งกลุ่มเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างครับถ้าเกิดแบบมาแบ่งเป็นกลุ่มๆไปครับ
ได้ครับ ผมมองแบบนี้ เราเนี่ยยังไม่ได้มั่นใจมากเกี่ยวกับผลประกอบการจากการดำเนินงานปกตินะครับแม้ว่าการแข่งขันในช่วงสั้นเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นแต่เรายังกังวลว่าหลังจากควบรวมแล้วเนี่ย โครงข่ายจะมีปัญหาบริการจะติดขัดนะครับแล้วก็มันจะเป็นการเปิดโอกาสให้การแข่งขันทางด้านสงครามทางด้านราคาเนี่ยกลับมาใหม่ ดังนั้นเนี่ยเราบอกเลยว่า ไอ้การปรับราคาขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเชื่อว่าไม่ยั่งยืน สุดท้ายพอไตรมาส2ไตรมาส3กลับไปลุยกันต่อและนี่คือความเชื่อของเราดังนั้นเราไม่ได้ให้ซื้อหุ้นบน ปัจจัยพื้นฐานแบบนี้เราให้ซื้อหุ้นบนปัจจัยพิเศษ ก็คือการควบรวมกันแล้วเนี่ยต้นทุนจะลดลงเท่าไหร่ลดลงเร็วไหม
อืม
นะกำไรจะโตยังไงนะครับ
อืม
ตัวเลขที่ผมเอามาให้ดูคร่าวๆก็คือวันนี้ Market Cap ของบริษัทใหม่เนี่ยอยู่ 300,000 ล้าน Market Cap ของ
อืม
Advance เนี่ยคงอยู่ 600,000 ล้าน นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าบริษัทใหม่สามารถปรับกำไรปรับผลตอบแทนให้ดีขึ้นเนี่ยเราเชื่อว่า
อืม
Market Cap เนี่ยจะวิ่งเข้าหา Advance
อืม
หลักการเรามีแค่นี้เองนะครับ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่วิสุทธ์มากครับ
ครับได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ